บรรยากาศดีเนาะพี่น้องเนาะ เจ้าว่าบ่ สบายดีทุกคน สบายดี พี่ป้าน้าอาทุกคนทุกท่านนะครับ ข้าวงามอันนี้ จากที่ ลงคลิปไปมื้อเช้านี้เนาะ จ่มว่า จ่มว่า คนงานมาหลายโพดโพ ซะมามากกะด้อกะเดี้ยแท้ มาโพดมาโพแท้หือ ยามบ่มีนั่นนะ หาคนงานจนสิได้ตีกัน อืม กับข้าวก็ซื้อแล้วก็เลยงบ แล้วก็จักไผแหละออกก่อน แม่น้องเทนบ่วะ เออ แม่น้องเทนออกก่อน แล้วก็อีสาครมันเฮ็ดน้ำตกหมูแต่เรือนพู้นมา เฮ็ดอยู่พู้นแหละ สิมาเฮ็ดในนี้ก็อิหยังก็บ่มี แนมหาหยังก็บ่มี เลยเฮ็ดอยู่พู้น อืม มันโพดมันโพแล้วเด้อคนนี่ว่ะ สรุปแล้วน่ะคนงานมื้อนี้น่ะซาวเอ็ดคน ทั้งบักดำ พี่น้องเอ๋ย คนนอกน่ะซาว คนเราผู้หนึ่ง พอดีเป็นซาวเอ็ด คันอีแม่สอนมานำพอดีซาวสอง พิลึกพิโลโพดโพอีหลี อืม และเราเลยจ่มในคลิปว่า โอ๊ย บ่มีเงินจ่ายค่าแรงก็บาดนี้แหละ บ่มีเงินจ่ายค่าแรงก็บาดนี้ว่ะ คุณพี่คนสวยใจดีของเราทางเมืองนอก เข้ามาเบิ่งคลิป เพิ่นก็เลยเมตตาเพิ่นจัดมาให้พี่น้องเอ๋ย เพิ่นฝากมาอีก ล่าสุด ฝากมาให้อีกซะ เอ๊อะ โอ๊ย มันเน่าเว้ย กำลังได้ฟีล เพิ่นฝากมาให้อีกสามพันบาทพี่น้อง สามพันบาท สามพันบาท อะไรคือบ่ไถอันให้ตะกร้าก่อนวะ พอดีเป็นหกพันพี่น้องเอ้ย ป๊าดโตเลิศเลอเปอเซอคุณพี่ ขอบคุณมากมากนะครับ ขอบคุณหลายๆเด้อครับพี่ที่เมตตาครอบครัวลูกเจ็ดเนาะ เพิ่นฝากมาเพิ่มให้จ่ายค่าแรง ค่าแรงนะเราสิให้วันละ เอาเอาโลดโลดโลด อืม บ่ต้องสบายดี ค่าแรงนะเราสิให้สองร้อยสี่สิบพี่น้องเอ้ย ตอนแรกคิดว่าสิแล้วตั้งแต่เที่ยง มันก็บ่แล้ว โอ้ย เห็นตาวันแล้วมื้อนี้ คือสิเบิดฝนแล้วแหละ อื้อ สองร้อยสี่สิบพี่น้อง แต่หลกกล้าน่ะต่างหากได๋ ให้ราคาต่างหากได๋ คันเขาหลกเป็นมัดน่ะมันสิได้หลายกว่าหั้น หลกกล้าน่ะ หลกกล้าน่ะเราจ้าง เราให้เขาเจ้าสามร้อย เพราะว่าถ้าเขาเจ้าหลกเป็นมัดน่ะมันสิได้หลายกว่าหั้น มันสิได้จ่ายค่าแรงหลายกว่า หลายกว่าสามร้อยพี่น้อง ก็เลยเอาแบบนี้ แต่แรกแรกน่ะเรามา หลกเอากล้าเขาตั้งว่าสองตาเนาะ บัดสุดท้ายเขาก็ไปเอากล้าเรา ก็ได้ดำมาหลายเติบพี่น้องเอ้ย ตั้งแต่ แต่เทิงพู้นลงมา กล้าตาเดียวน่ะ ก็ถือว่าเลิศเลออยู่ ก็ดีใจพี่น้องดีใจ ดีใจที่ผู้ใหญ่ใจดีทางเมืองนอกเพิ่นแนมมองเห็น จากประเทศนอร์เวย์ เราก็บ่เคยรู้ดอกว่านอร์เวย์มันอยู่ทางใด โอ้โฮ มื้อเช้านั้นน่ะ โอ้ บ่แม่นมื้อเช้า มื้อคืนนี้แหละแชตไป ตอนแรกน่ะว่าสิแชต อั่น ไปตอนที่มันมีสัญญาณว่ะ ว่าสิแชตไปหาคุณพี่เพิ่นทาง ตอนมันมีสัญญาณอยู่เรือนว่า ผัดเข้าไปก่อนเมื่อคืนนี้ตอนแชตไปหาคุณพี่น่ะ พี่สาวเพิ่นน่ะ ตอนอยู่บ้านน่ะนอนเฝ้า อั่น ยาย ยายมังกำลังสินอนก็เลยแชตไป ตื่นเช้ามา เพิ่นก็เลยโอนมาให้ ก็เลยเห็น โอนมาให้สามพันบาท แล้วก็เพิ่นโอนมาเพิ่มอีก สามพัน พอดีเป็นหกพัน ก่อนหน้านั้นเพิ่นก็ช่วยมา เพิ่นช่วยมาตลอด ช่วยมาทุกเคสหั้นแหละ ช่วยเหลือมาทุกเคส อันนี้สิบ่แข็งปานใดเนาะ ตากล้าบ่นี่น่ะ เอ้า มันยังลูบไปอยู่มันคือบ่ยก คือบ่ยก อั่น รถไถวะ คนนาใกล้เขาเจ้าก็สิคิดว่า เออ มันมีเงินจ้างเนาะปีนี้ ไม่ใช่ ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเมตตา เพิ่นช่วยเหลือ เพิ่นทำบุญ ลกกล้าก็ลกกล้าอยู่นาเรามันเลยช้า
แม่นพี่หน้านี่โอ้ยรถดำพอกันจบ
อืม ถ้ามันมีกล้าพอนะเขาสิไถหักคออีกแถวนั้นน่ะ บ่ให้เว้า ของ สิบเก้าคนซาวคนให้เนาะ แล้วลุมลงลุมลงติเจ้า ดำวาบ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 ไป แป๊บเดียว บักดำไปเอากล้ายังบ่มาอยู่ กล้าเราสิพอฮอดไสเดะกล้าเราเนาะ ต่ออีกบ่เนาะอันนั้นเนาะ ต่อมีแต่ต่อ ตามไร่นาน่ะ ให้มันแล้วไวไว จั่งสิบ่ต้องมาคิดนำ ฮะ โอ๊ย จักแม่นซาดเดะ ดำไวไวลุย ลุยโลด เออ
พี่น้องหัวกูมึงจะแจ้งเลยเด้อ เริ่มเน่าแล้ว
เซาแข็งแล้วแหละบัดนี้
แม่นไปพี่น้อง
เซาแข็งแล้ว
ยายกันเศร้าเลยละบ่ ใครแน่น่ะนะลงมานี่เนาะ
ไคแน่ละแม่เบิดแล้ว
นั่นหันบ่ได้ไทยฮูดบ่ได้ไทยฮูด
แม่น อันนั้นบ่ได้ไถหูด ก็เลยเจอศึกหนักแหน่ โอเคพ่อแม่พี่น้อง เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้ก่อน ขอบใจหลายๆเบิดทุกคนที่ติดตามเด้อพี่น้องเด้อ หาแผ่นแป้นอีกแล้ว ก็ได้ว่าวิทย์แหละ โอ๊ย สองสี่หกเจ็ด หึ บ่พวกเพิ่นน่ะไปไสอีกแล้วอีกคนหนึ่ง เฮ้ย โตหยุด